ไหนไปรับพระโอ้
โอ้นั่นนะครับ
ใครรับพระ ไปรับได้นะรับพระมาแล้วมานั่งก่อน
มาแล้วนะครับ มาแล้วครับ ว่าอาจจะ
เราก็จะไม่แข่งกันนะครับข้างล่างเข้ามาเขาก็จะพูด
ติด สายไฟนิดนึงนะครับ
เพื่อนมาคน ชื่อชาญนะเป็นครูเขาเก่งมากทำได้เลย
มาแล้วครับอันนี้มาตาม ลำคลองเล็กๆนะครับ
เขาพูดอยู่ข้างล่างข้างบนเราก็จะเรียกลูกให้พระกลับไปก่อน
ข้างหน้าเป็น องค์หลวงพ่อโสธรนะครับ
ให้เราเพิ่มกันแล้วก็จะกลับที่จุดพูดเราก็จะ
นี่ครับ มีประทัดมาแล้วนะครับ
จะเจอทุกคนนะครับทำบุญกันใครอยากทำบุญก็ขอเชิญนะครับทำบุญได้ที่โต๊ะข้างหน้านะครับ หลวงพ่อมาถึงนี่แล้วเนาะ หลวงพ่อมาใกล้ถึงแล้ว
นะครับ ประทัดมาเลยครับ
ก็ทานข้าวไปก่อนได้นะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับทานข้าวไปเรื่อยๆ ใครยังไม่ทานก็ทานกันไปก่อน
นี่ครับกำลังจะเทียบท่าน้ำนะครับ
เดี๋ยวน้ำอยู่น้ำเยอะ
ลูกหลานที่นี่แล้วครับ ตามกำหนดเวลาปีหนึ่งเราจะเจอครั้งหนึ่งขอทุกคนจงมีความสุขความเจริญครับ
องค์หลวงพ่อโสธรนะครับ
เข้าแถวทยอยกันลงไปนะครับ
กำลังจะเทียบท่าครับ
เข้าแถวทยอยกันลงไปเราจะไม่ไปไหน
มีพระมาครับ
ทำบุญอยู่ร่วมกันนะครับ
แล้วกลับมา เด็กก็ยังไม่มาเพราะไม่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับ
เราข้าวไม่ไปแล้วเราจะไม่ลอยไปยังไงนะ
ขอกราบขอบพระคุณครับหลวงพ่อ แล้ว
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะส่งลงไปก็ให้นั่งตรงนี้ได้ยังได้นะครับทำความสุขทำให้ไทย
หลวง หลวง
ทำอะไรอยู่
คนครับไม่ตรงตาม เรื่องได้นะครับเรื่องตรงให้นะครับ พร้อมด้วย ตรงพวกมา ก็จะไปถวายกันแล้วนะครับ โต๊ะ มาได้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไม่ลงไปไหน ไปครับ เดินหน้าหน่อยครับ
เสียงกระเบงเซงแซ่เลยครับ
เข้าแถวต่อๆกันไว้นะครับทยอยลงไปทีละยี่สิบคนก่อนนะ เรือใหญ่นะครับแต่คนกันเยอะก็ไม่ดีนะ ถ้าวัดกระทุ่มนี่แข็งแรงนะท่าเรือ
องค์การบริหารส่วนตำบลสนามจันทร์ครับ ได้จัดโต๊ะหมู่บูชามา
ผู้ชายมาแล้วผู้ชาย ให้ผู้ชายว่าในเรือก่อน
ตั้งบูชาหลวงพ่อโสธร อยู่ตรง ท่าน้ำพอดีนะครับก็บารมีหลวงพ่อโสธรคุ้มครองท่านนะครับ ครับหลวงพ่อมาแล้วครับมาแล้วครับ เป็นองค์เดิมที่มาทุกๆปีนะครับ
ครับก็ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องก็ได้ชื่นชมบารมี ขององค์หลวงพ่อพระโสธรจำลองนะนะก็คือหลวงพ่อพระโสธรของเรานั่นเองนะที่เราเคารพและนับถือเพราะฉะนั้น ตามที่ท่านรองธงชัยบอกไว้นะครับเวลาลงก็เข้าแถวลงกันประมาณเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ที่มากับกระบวนทางน้ำ ก็จะได้บอกท่านนะว่าเออ ลงมาเท่านี้เท่านี้นะปีนี้น้ำอุดมสมบูรณ์ทุกปีทุกปีโอ้โห เราจะต้องลงไป บันไดหลายขั้นนะครับไปจะถึง นะครับแต่ปีนี้น้ำดีเมื่อวานตอนมาจัดสวัสดีครับ
ครับน่ารักสำหรับนักเรียนเด็กเล็ก
นะครับ
ตอนมาจัดสถานที่ก็เห็นปรากฏว่า
นะครับนะ ของอบตนะท่าทางจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ทำไมรู้ไหม น้ำแห้งกอดคลองเลยก็ไม่
ทางฝ่ายจัดงานวัดกระทุ่มนะ
ไม่ถึงกันว่าปี
ครับเดี๋ยว
ครับก็ให้ขึ้นไปทีละ
นี้ น้ำจะพอดี
จอดเรียบร้อย
ยี่สิบคนนะครับเมื่อ
พอดีนะน้ำ
แล้วนะกำลังทอดสะพาน
กี้ประกาศอยู่นะครับ
ถ้ายินดีต้อนรับสำนักงานสถิติ
อยู่ สะพานเราใช้สองแผ่นนะครับแผ่นเดียวมัน
จังหวัดฉะเชิงเทรานะ แต่มาวันนี้จะมาจุด
หัวจะร่วงนะ
ถือว่าตรงรับหลวงพ่อโสธรตรงนี้
เดี๋ยวดูตามความเหมาะสมนะครับ
ประชาชนมากน้อยแค่ไหนก็จะมาไม่ทันนะ
นี่คนก็ยังแน่นอยู่นะครับ
ครับเชิญนะเชิญ
ก็
ครับ
กะกะ
ขอบคุณกศนนะสำนักงานโพนะมาร่วมจัดกิจกรรมกับเรานะ
ด้วยสายตาก็ ไม่น่าเกินสัก
มีก็ด
สองสามร้อยหรือเปล่านะครับ
เอาใครไปรับพระนี้ รับแล้วนี่ เมื่อกี้จัดไปแล้วเมื่อกี้บอกแล้วว่ามีคนบอกให้ไปรับพระ
ครับบรรยากาศนะครับ ชาว
ไม่ทราบว่า บาง
ที่อยู่แถวแถววัดกระทุ่มนะครับ
บางมาดูที่ว่าพระมายัง
นี่ครับ
ใช้แขกมาดูว่าพระมาหรือยัง นะครับ อะไรเหรอ เจลเนี่ยเหรอหรืออะไร
นี่นะครับ
ตัวไหนอ่ะ
ดอกไม้นะฮะ
ไม่เป็นไร
ที่เอาไว้ทำนะครับ
เอาเอาเอาลูกมันจะขอ
ก็หลวงพ่อโดนโดนผ้าบังไว้นิดนึงนะครับ
แล้วอยู่ทำไมที่ป่านนี้
ครับฟอร์จูเนอร์
ทาง หัวเรือก็จะมี
แข็งแรงดีนะลูกพี่นะ
มีพระจริงๆอยู่นะครับ
เอาสักแบนไหมล่ะ
ก็ ขึ้นไปนะครับก็
เพราะว่าอยู่ขวางทางนะเจ็ดแปดแปดแปดฟอร์จูเนอร์นะครับฉะเชิงเทรานะครับ
ในเรือจำนวนหนึ่งนะครับสักประมาณ น่าจะสักสามสิบได้นะครับอันนี้ครับ
ครับรองเท้าถอดไปด้านบน
เดี๋ยวเรามาดูแถวกันนะครับว่ายาวขนาด
เพราะว่าทะเบียน
ก็กติกาก็คงเหมือนกับ
ไหนนะครับ
เรา
นี่นะครับ
ทุกปีนะครับ
รถรับพระนะฮะมารู้สึกจะหวางใครเป็นเจ้าของรถฟอร์จูเนอร์
ครับ ประชาชนนะครับที่มี
เจ็ดแปด
ความ
แปด
ศรัทธานะครับ
แปดอีกนะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญหน่อยเชิญมาถอยรถหน่อยนะครับใคร
เหมือนจะ รู้เวลากันเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ใครที่ได้ยินไม่ได้ยินก็ช่วยบอกแล้วกันนะเอาทั้งได้ยินและไม่ได้ยินฟอร์จูเนอร์ทะเบียนเจ็ดแปดแปดแปดมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ด้วยครับ ด้วยครับทางเข้านะครับ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับโอเค นะครับ
ก็เป็นขบวนเรือที่สวยงามนะครับมีเอ่อเรือคอยระวังหลังให้นะครับของกรมเจ้าท่านะครับ ตรงนั้นนะครับ นะครับ กรมเจ้าท่ามานะครับก็ มาทางสายน้ำคลองเล็กๆนะครับ ก็ได้บรรยากาศเหมือนกันนะครับก็มีคนแนะนำว่าให้ไปเอ่อ ลองดูที่แม่น้ำใหญ่ๆแล้วอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์อำนวยนะครับ นะครับขบวนเรือก็ประกอบไปด้วย เทวดานะครับ เทพเทวดานะครับ ฝั่งนี้ห้าฝั่งนู้นก็อีกน่าจะอีกห้าครับก็เป็นสิบนะครับอันนี้ผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ทางฝ่าย จัดงานนะครับก็ รออยู่นะครับแล้วก็ตรงนั้นครับมี ประชาชนนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับ
เดี๋ยวเวลาที่ขบวนจะเคลื่อนเนี่ย
คนก็เยอะมากมายครับ
เด็กเล็กนี่เขาอนุญาตให้ลงเรือไหม
แจกได้เลยนะครับ
เออนะ
นะครับอันนี้ก็ถ่ายตรง ของสักการะนะฮะ รอบ ลูกๆหลานๆนะครับนักเรียนวัดกระทุ่มนะครับ นะ ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวศรัทธาของชาวแปดริ้วนะครับ เดี๋ยวผมคงจะรอให้คนซาซาก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไป ไหว้ท่านนะฮะ
ครับลงมาในเรือนะกรุณา มาทางหลังหลวงพ่อบ้างนะครับ ปิดทองให้รอบตรงนะครับหลังหลวงพ่อก็ได้มันว่างอยู่นะครับ ไปตรงอยู่แต่ข้างหน้ามันจะเสียเวลานะครับมาด้านหลังบ้างครับ เดินมาด้านหลังนะครับอ้อม
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ
ไหว้หลวงพ่อ นะครับที่วางอยู่ในตู้แล้วก็จะหยิบไปเลยนะครับ
น้ำถวายพระ ใช้เยอะไหม
ก็ไข่ก็มีครับแผงไข่นะ
ไม่ต้องทำบุญ แต่ทองต้องสะสมนะครับทองใหญ่หกสิบทองเล็ก
ขอบคุณมากครับ
หา
ครับเป็นสิ่งที่เราทำอยู่
กำลังหาจุดที่จะเข้าไปนะครับ
นะ อ๋อเชิญว่าว่าทีนี้ทำไมไม่มี เออทำไมไม่มีเดี๋ยวเราจัดให้เราจัดให้
นั่นก็คือวัดกระทุ่มนะครับ นี่ก็ คนก็เข้าไปอยู่กันในเต็นท์นะครับ ก็หลวงพ่อก็จะรออยู่สักประมาณสี่สิบนาทีครับครับ <coughs> ธงเหลืองๆก็ บอกธงธรรมจักรสีเหลืองครับก็จะคอยบอกว่าเป็น
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าครับ นิมนต์พระคุณเจ้า
มีงานสำคัญนะครับ ทางพุทธศาสนานะ นั่นครับ
ครับนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปทุก
ไกลๆนะครับ
ที่ท่านพูดแต่ผมเข้าใจ
ขอบคุณมากคุณมากเลยครับ
แต่ท่านพูดไม่รู้เรื่อง
ขอบพระคุณนะวันนี้
ฟังไม่รู้เรื่อง
นะ
แล้วน้ำในแก้วนั้นมันมันมันถูกสุขลักษณะหรือเปล่า
พระคุณเจ้าจากวัดกระทุ่ม
คนก็ยังทยอยทยอยไปเรื่อยๆนะครับ
ได้มา
ข้าวกินไม่ได้กินแล้วปวดท้อง
ถึง ตรง สถานที่นะครับ
ผ้าสีเหลืองๆก็จะบังหลวง องค์หลวงพ่อโสธรประมาณครึ่งหน้านะครับ ยังเข้าไปปิดทองกันอยู่อย่าง ต่อเนื่องนะครับ ก็ มี ดอกไม้นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะขึ้นเรือต้องถอดรองเท้านะครับ
นะ ก็เดินไปเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่นำมามากับเรือหลวงพ่อนะครับ ก็ลงไปประมาณเที่ยวละสิบคนเนาะ เดินลงไปสิบคนแล้วก็ขึ้นมาสิบคนแล้วก็ลงไปสิบคน เวียนกันไปนะครับ เวียนกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมด หมดแล้วก็จะไปหน้าอำเภอบ้านโพนะครับ ช่วงนี้ก็ทยอยกันลงไปทีละสิบคนเนาะ ลงไปสิบคนขึ้นมาสิบคนลงไปสิบคนขึ้นมาสิบคนก็ ไม่หนักแรงนะสบาย ทยอยกันลงไปตอนนี้พระคุณเจ้าของวัดกระทุ่มท่านก็มานั่ง รออยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มพิธีทำบุญ สวดพุทธมนต์นะ เจริญพระพุทธมนต์เป็นการทำบุญประจำทุกปีนะครับ หลวงพ่อมาทุกปีก็จะมีการ ทำบุญเจริญพระพุทธมนต์ตรงนี้ ท่านที่ลงไปแล้วขึ้นมาจากข้างล่างก็มานั่งเก้าอี้ได้เลยนะครับ ร่วมทำบุญ
ครับใครจะบูชาธงหลวงพ่อโสธรนะครับมาบูชาในเรือ ก็ได้นะครับข้างบนก็
นะครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้ลำโพงก็สู้เสียงไม่ได้ครับ
ข้างบนก็มีครับคุณชาญข้างล่างก็มีนะ
เรื่อยๆนะครับไม่รีบไปร้อน
ธงเล็กสี่สิบธงใหญ่หกสิบนะครับบูชาได้ตรงต้นไม้เนี่ย
เราจะเคลื่อนจากที่นี่เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับโอ้ยเหลือเวลาเยอะเลย
เดี๋ยวเรือเอ่อ มาอยู่ที่นี่สี่สิบนาทีนะครับก็มาตั้งแต่ สิบโมงยี่สิบนะครับเราก็จะออก
จากวัดกระทุ่มนี่เราจะออกจากนี่เวลาประมาณ
ออกสิบเอ็ดโมงนะครับ
สิบเอ็ดนะครับ
อะไรแค่หลอกนะ
นี่ น้ำพริกใช่ไหม
ไปตามไปเลยลูกไป
อันนี้ ร่างกายต้องการความหวานนะ
อ่า หัวขบวนดูแล้วท้ายขบวน
ขอบคุณครับ
เรื่อยๆนะคุณชาญนะ
นะครับขอเก็บบรรยากาศ
ท่าน
โอ้นะครับ
อันนี้ก็เป็นของที่เขาเอา
ไปบ้านโพก็จะไปจอดอยู่
ทางฝ่ายจัดงานนะครับเขาเอามาแจกผู้ร่วมงานนะครับ
นคร สิบสองนาฬิกา
เหมือนจะเป็นขนมสอดไส้นะครับส้มนะ
แต่ก็
ขอเชิญผู้แทนจุดธูปเทียนนะครับ
นี่ก็จะมีการ
จุดธูปเทียนเลย
สิบเอ็ดนาฬิกาจะออกจากนี่นะครับ
ทำพิธีนะครับ
ยังเหลือเวลาอีกครับเหลือเวลาอีกนะครับ
นี่ก็มีทาง หน่วยแพทย์พยาบาลนะครับมาช่วยดูแลนะ ก็ ชุดนี้ก็ เอ่อคนเริ่ม เริ่มคลายๆบ้างแล้วนะครับ ก็มีฝ่ายทางอำเภอบ้านโพนะครับ
มานั่งรวมๆกันนะครับขึ้นมาจากข้างล่างแล้วก็มานั่งรวมๆกันเพื่อทำบุญ
ครับตอนนี้ก็คนก็
ฟังพระเจริญพุทธมนต์นะ
เข้าไปกันเรื่อยๆครับก็ไม่
เพื่อยาทั้งหมดเลย
ไม่แออัด นะไม่แออัดแออัดเท่าไหร่นะครับอาจจะดูเหมือนเยอะนะ
ธงสีแดงธงสีขาว ธงเล็กสี่สิบธงใหญ่หกสิบนะใครอยากได้ก็ไปเช่าได้
ในกล้อง แต่ก็เรื่อยๆครับ ที่คอย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
คอยประคองให้นะครับสำหรับ ผู้เฒ่านะ
ครับวนกันมานะครับ ขึ้นทางลงทางแต่ทางมันเล็กหน่อยนะ
นะครับ
ภะคะ
ผู้สูงอายุกับสุภาพสตรีต้องค่อยๆจับมือหน่อย
เข้า เข้าซ้ายออกขวานะครับ
ครับมาลำบาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ครับเดี๋ยวผมว่าผมจะเข้าไปในชุดสุดท้ายนี่แหละครับ
ปูชยามะ อิมินา
นี่ครับก็ ปิดทองนะครับ
อภิปูชยามะ อิมินาสักกาเลนะ
ทาง
สังฆังอภิปูชยา
เวทีก็ เริ่มการสวดไปเรื่อยๆนะครับ
เวลาสิบเอ็ดนะครับ
เรือกล้วยไม้นะครับ
นะเหลือเวลาอีก
ของทางวัดนะครับ
ตั้ง ครึ่งชั่วโมงกว่านะครับ
ก็
สามสิบสองนาที
ทางเรือเขาบอกว่า อีก
แต่ถ้าถ้าหมดแล้วเราเราก็จะเคลื่อนก่อนนะครับ
สามสิบนาทีนะครับ ก็คล้ายๆกับว่าเอ่อถ้าคนคนหมดแล้วก็อาจจะออกก่อนกำหนดนะครับ อันนี้เป็น เด็กๆนะครับ เด็กๆนักเรียน ปออะไรเอ่ยลูก อนุบาลหรือหรือประถมครับ ศูนย์เด็ก
ข้างบนคงจะหมดแล้วนะครับว่าเจ้าที่
ไปกับเขาด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ดอกไม้ธูปเทียน
เราจะมีเวลาครับไม่ต้องรีบครับมีเวลาเหลือเฟือครับไม่ต้องรีบครับรอท่านทุกท่านรอทุกท่านได้ครับ
นี่นะครับ
ถ้าเข้ามาแล้วเดินวนมาด้านหลังหลวงพ่อมานะครับยังมีที่ว่างครับ
ก็ นี่นะครับเดี๋ยวจะ
ไม่เพียงจะอยู่ด้านหน้าด้านหลังก็ปิดได้นะครับด้านหลังหลวงพ่อนะครับ
ตามไปแล้วนะครับ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ครับตอนนี้กำลังจะลงท่านะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไม่พูดนะครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นี่ครับ
รับเด็กให้ด้วยครับรับเด็กให้ด้วยครับ
ด้านหน้าเป็นเด็กนะครับ
ใครจะทำบุญถวายหลวงพ่อก็เอาสตังค์ใส่ตู้ได้เลยนะครับ
ครอบครัวนะครับ นี่ครับเทียบท่าไปนะครับ
ใครจะบูชาทองก็เตรียมสตังค์มาให้ให้พอดีนะครับเราไม่มีตังค์ทอนนะครับ
นะครับเข้ามาทางชั้นในแล้วครับ ก็โอ้ เป็นครั้งแรกของชีวิตผมเลยนะครับที่ได้มา เอ่อ ทำบุญนะครับ ทางน้ำนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว ติดด้านหน้านิดนึงนะครับเดี๋ยวขอวางดอกไม้ก่อนนะ
ปานาติปาตาเวระ
นี่นะครับวางดอกไม้ไปแล้วนะครับอึ๊บอ่าเนี่ย
ยัง
เดี๋ยวก็จะปิดทอง
หยิบไปเลยให้หลายๆอันก็ได้ครับ อ่าเอาไปให้ลูกหลานครับ
นะครับก็ให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์นะครับ
เราขายขนมปังด้วย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ
เฮงเฮงปังปัง
ขึ้นข้างบน เดี๋ยวเดินเดินเข้าไปในเรือนะครับ
เรือจากเทศบาลบางปะกงเรือเร็วนะครับขอความกรุณาให้กลับไปที่วัดผาไปเอากระถางธูปหลวงพ่อให้หน่อยนะครับ ทำไมเรา ออกเรือไม่ได้ดูเลยนะครับว่ากระถางยังอยู่ด้านบนกระถางหลวงพ่อ
นะครับ
เอามาแล้วล่ะ อ่านทำไมว่าบอกช้าล่ะ ครับไม่ต้องไปครับเรือเรือเร็วจากบางปะกงไม่ต้องไปเอานะครับ การสื่อสารผิดพลาด เอามาแล้วครับ กระถางธูปหลวงพ่อจะหายได้เที่ยวนี้ มาตั้งหลายปี
ของขวัญไปแจกลูก
ครับเอามาแล้วครับเอามาแล้วครับพอดีเรือก็จะออกเจ้าที่ข้างบนก็ลืม ไม่นำกระถางหลวงพ่อขึ้นไปทุกท่าที่จอดต้องนำกระถางหลวงพ่อขึ้นไปนะครับกระถางธูป
เนี่ยครับก็ ปิดทองด้านหลังนะครับ
นะเอาไปปักบูชาด้านบนพอบูชาเสร็จแล้วเรือจะออกก็เอากลับลงเรือหลวงพ่อ
นะครับบรรยากาศภายในเรือนะครับ
เรามีเรือเร็วไหมเอาที่วัด
ก็มีเรือเร็วคอยเคลียร์อยู่นะครับ น่าจะสักสิบลำนะครับ
ครับครับครับรู้ฮะ เมื่อกี้มีคนมาให้ประกาศว่าให้เรือเร็วไปเอาที่วัดผาขอสักครับ
นะครับก็ ขอ เก็บบรรยากาศไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
กำหนด เราจะออกจากนี่สิบเอ็ดนะฮะสิบเอ็ดเรียนพุทธศาสสิบสี่
ทาง หลวงพ่อโสธรนะครับที่มาจากทางเรือนะครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้
พระจะฉันข้าวเพล
มาร่วมกิจกรรมนี้นะครับ
ต้องไปฉันที่โน่น
นี่มานะครับ
ครับพระ
นี่ก็เป็นครอบครัวนะครับ
กับฆราวาส จะเริ่มเล่นงานกันแล้วครับเรื่องกินกลางวัน
นี่ก็มีเจ้าหน้าที่คอย ประคองผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ อันนี้ก็เกือบจะเป็นชุดท้ายๆแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่กับใกล้ๆกับช่าง
ครับข้างบนถ้าหมดแล้วแจ้งด้วยนะครับถ้าหมดผู้ที่จะเข้ามากราบหลวงพ่อโสธรแล้วแจ้งด้วย
ช่างภาพของทางวัดนะครับ
พอตอนนี้ พระทำท่าจะหมดแล้ว นะฮะเรือเราก็ จะได้เคลื่อนไปที่ว่าการอำเภอบ้านโพก่อนนะครับ ก่อนกำหนดนิดนึง แต่หลวงพี่จะขึ้นไปฉันฉันเพลที่นั่นนะครับ
โอ้อันนี้มานะครับอันนี้เป็น
หลวงพี่ที่อยู่ในเรือเนี่ยประมาณสามสี่องค์นะครับ
คนท้องนะครับ นี่น่าจะชุดสุดท้ายครับนี่ช่วยประคองนะครับ โอ้ มาแล้วครับ อันนี้ว่าที่คุณแม่นะครับ มากันนะครับ ก็มา เอ่อ ไหว้ องค์หลวงพ่อ โสธรนะครับ ครับก็
หนูหนู
ก็มีพญานาค
บอกเด็กด้วยนะอย่าไปทิ้งเขานะมัน
สองพญานาคนะ
มันไม่ใช่ของหาง่ายๆหรอกครับ ครับถ้าไม่พอบอกด้วย
เป็นชุดท้ายๆแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าหมดอย่างนี้ผมก็ต้องออกจากเรือนะครับ ก็ได้เก็บบรรยากาศ ภายในเรือนะครับเดี๋ยวถ้าเจ้าที่แจ้งแล้วผมต้องออกนะครับ
ยายลุกขึ้นเองยายไม่จับ
อันนี้ก็
เออจับได้ยายลุก
บูชาธงมานะครับ
ผมกลัวยายไปจับไฟ
เอาไปเก็บไปที่บ้านนะ นั่นแหละครับคุณยายเก่งมากครับ
ไปส่งยาวเลยครับ
คุณยายเข้าไปในเรือนะ
จะไม่ติดทองเลย จับยายขึ้นหน่อย
อันนี้เหมือน กล้องมืดมากครับเพราะว่าอยู่ในแดดนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวดูก่อนโอเคกดปิดแล้วนะครับ
แสงมันจัด
แสงจัดนะว่า ถ้ามีโอกาสก็จะหามาเรื่อยๆนะครับนะอ่า โอเคครับโอ้โหคุณยาย น่าจะ พอๆกับป้าผมนะครับ ป้าผมแปดสิบห้าแล้วนะคุณยายน่าจะแปดสิบเก้าสิบตรงมุมนี้ด้วยนะครับ มีเจ้าหน้าที่ช่วยนะครับ
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับเออขณะนี้เรือหลวงพ่อจะเคลื่อนนะครับ
จะออกออกแล้วใช่ไหมครับ จะจะไม่ให้คนเข้ามาแล้วใช่ไหม
เอ่อเจ้าที่เตรียมพักบันไดเราจะออกก่อนนะครับออก
เกือบออกมาไม่ทันนะครับ ครับเรือจะเตรียมออกแล้วนะครับ
ออกครับผมขอ
จะออกจากเรือนะครับเอ้ยจะออกจากท่านะครับ
ขอนำหลวงพ่อ ไปที่ ว่าการอำเภอ บ้านโพนะครับความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านและหนูหนูตัวเล็กๆเอ่อขอให้เรียนเก่งนะครับโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีนะครับเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ต่อไปนะครับขอเรามีหลวงพ่อโสธรคุ้มครองครับ
เดี๋ยวจะไปบ้านโพต่อนะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็ ช่วยกันเก็บนะครับ สะพานข้ามนะครับ ครับอันนี้ก็คือบรรยากาศจาก ตรงท่าน้ำวัดกระทุ่มนะครับ อันนี้ครับเรือก็ถอยหลังไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีประทัดนะครับ ครับได้บรรยากาศมากเลยครับ อันนั้นนะครับเรือไปนู่นแล้วครับ อ๋อเนี่ยครับเรือมีการกลับนะครับ กลับเรือนะครับ นี่นะครับ อ๋อมีประทัดนะครับ เรือ เหมือนกับรถนะครับ แล้วก็มุ่งไปทาง บ้านโพนะครับ ไปแล้วครับ ก็ ส่งหลวงพ่อโสธรไปนะครับก็ ใครจะสาธุก็สาธุได้เลยนะครับ ครับก็เป็นขบวนนะครับ มีเรือ ขึ้นหน้าแล้วก็คอย อำนวยความสะดวกด้านท้ายนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ภายในงานนะ
ใครเอาลูกเอาเอาเด็กลงเอาขึ้นด้วยนะ
นู่นครับก็ อันนี้ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนสะพานนะครับ ก็เดี๋ยวพยายามที่จะ ซูมให้ได้ที่สุดนะครับก็ไม่รู้ว่า กล้องมือถือจะ ชัดได้ขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ เอ่อมา ในลำคลองนะครับ สายเล็กๆนะ ไปนู่นแล้วครับ ไปนู่นแล้วครับ เดี๋ยวส่งไปให้สุดสายตาเลยครับ ครับเรือใหญ่ๆก็ ไปค่อนข้างช้านะครับ นี่ก็เรือสักสี่ห้าลำก็ใกล้จะ ละสายตาเราไปแล้วนะครับ ก็เหมือนจะมีเสียง รู้สึกว่า มองไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับ นะครับก็ตอนนี้ก็ เสร็จ ภารกิจที่ทางวัดกระทุ่มแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปนี้นะครับ อ้อ ธงแดง นะครับ อันนี้ก็ฟังพระท่านสวด พาหุงนิดหน่อยครับ นี่ก็เด็กโรงเรียนวัดกระทุ่มครับเสื้อเหลืองๆก็ เดินกลับไปละสวัสดีครับ